ขายปลาหมึกย่างตลาดนัดแค่วันละ สี่ถึงห้า ชั่วโมงยอดขาย หกถึงเจ็ดพัน บาททำได้จริงหรือมั่วนิ่มคลิปนี้มีคำตอบนะครับทุกท่านสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับสอนทำปลาหมึกย่างแบบมืออาชีพสอนจากประสบการณ์จริงมากกว่า เก้า ปีนะทุกคนนะดูในช่องจบท่านสามารถเอาไปเปิดร้านขายได้เลยนะครับทั้งใน TikTok YouTube และแฟนเพจนะครับทุกคนนะนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศตลาดนัดนะครับที่ผมขายประจำนะทุกคนนะวันอาทิตย์นะครับเรามาดูครับว่ายอดขายคืนนี้ผมจะได้เท่าไหร่นะครับตลาดนี้ผมขายอยู่สองที่นะครับวันนี้จะเอาของน้องในร้านนี้จำหน้าของสองท่านนี้ไว้นะครับเนาะว่าเดี๋ยวเราจะมานับเงินกันท้ายคลิปให้ดูนะครับว่ามันทำได้จริงไหมพี่ขายวันละ สี่ถึงห้า ชั่วโมงปลาหมึกย่างมันทำได้จริงเหรอพี่เดี๋ยวคลิปนี้พี่จะทำคลิปสดๆแล้วนับเงินสดๆให้น้องๆดูกันนะทุกคนนะสำหรับเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับมือใหม่ทุกท่านที่กำลังเริ่มต้นขายของนะครับเนาะทุกคนเนาะสู้ต่อไปนะครับเพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นแค่วันหรือสองวันหรือเดือนสองเดือนทุกคนนะลงมือทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวประสบการณ์และปัญหาความล้มเหลวมันจะมาสอนเราเองทุกอย่างนะครับอย่าอย่าไปกลัวนะครับอย่าไปกลัวอย่าไปอย่าเพิ่งถอดใจทุกคนนะค่อยๆทำไปนะค่อยๆทำไปก่อนนะทุกคนเนาะนี่ก็จะเป็นรูปภาพบรรยากาศวันอาทิตย์นะครับทุกคนนะที่ผมถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะครับเมื่อคืนนะครับสดๆเลยนะครับเนี่ยครับในการขายปลาหมึกย่างนะครับทุกคนครับในการขายตลาดนัดถนนคนเดินหรืองานวัดงานลอยกระทงอะไรต่างๆหน้าซอยวงหน้าเซเว่นมันจะแตกต่างกันหมดนะทุกคนนะถ้าเราขายงานลอยกระทงงานวัดอ่ะอย่างที่ผมบอกก่อนๆไปนะครับเนาะเราจะทำน้ำจิ้มอร่อยหรือไม่อร่อยก็ได้เพราะกลุ่มลูกค้ามันไม่ใช่กลุ่มลูกค้าประจำของเรานะครับแต่ถ้าเราขายตลาดนัดถนนคนเดินหรือหน้าเซเว่นหรือที่ประจำอ่ะเพื่อนๆรู้ไหมว่าอะไรมันสำคัญที่สุดครับในการหัวใจของอาชีพเนี่ยครับเพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมครับว่ามันคือน้ำจิ้มถ้าน้ำจิ้มเด็ดน้ำจิ้มอร่อยลูกค้าเขามาซื้อซ้ำแน่นอนฮะทุกคนนะใจเขาใจเราครับอย่างผมนะผมเป็นลูกค้าผมไปซื้อปลาหมึกร้านเนี่ยเฮ้ยน้ำจิ้มอร่อยเว้ยลองซื้ออีกครั้งสิเฮ้ยน้ำจิ้มอร่อยครั้งที่สามเรียบร้อยนะครับครั้งที่สามน้ำจิ้มยังอร่อยเหมือนเดิมเรียบร้อยเป็นลูกค้าประจำเรียบร้อยนะครับเนาะน้ำจิ้มจะอร่อยอย่างเดียวไม่พอนะทุกคนนะมาตรฐานน้ำจิ้มเนี่ยสำคัญที่สุดเลยทุกคนนะจริงไหมครับมาตรฐานน้ำจิ้มเนี่ยคุณจะทำยังไงให้น้ำจิ้มของคุณออกมามีรสชาติอร่อยที่สุดนะครับจนให้ลูกค้าเขายืนรอซื้อแบบนี้ได้นะครับมันคือคีย์สำคัญที่สุดนะครับ มันคือคีย์สำคัญสำหรับท่านไหนที่ทักมาสอบถามผมครับพี่คะสอนทุกอย่างแล้วทำไมพี่ไม่สอนน้ำจิ้มลงในช่องบ้างครับพี่ผมสอนไม่ได้ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับน้องครับคนที่เขาท่านหลายๆท่านที่เขามาเรียนสูตรน้ำจิ้มแล้วของผมนะครับลูกศิษย์หลายๆท่านนะครับที่เอาไปเปิดร้านขายจนประสบความสำเร็จนะครับเขาเสียเงินมาเรียนครับทุกคนฮะมันราคาไม่แพงครับราคาไม่ถึงพันราคาไม่ถึงราคาไม่ถึงครึ่งพันด้วยซ้ำนะทุกคนนะท่านได้น้ำจิ้มสูตรเด็ดไปเปิดร้านขายได้เลยนะครับเนาะรับประกันแล้วมันทำอร่อยตั้งแต่ครั้งแรกเลยมันเป็นน้ำจิ้มสูตรมาตรฐานโดยชั่งตวงวัตถุดิบทุกอย่างด้วยนะครับเนาะเป็นสูตรน้ำจิ้มปลาหมึกย่างโดยเฉพาะนะครับซึ่งจะทำแตกต่างจากน้ำจิ้มสามรสหรือซีฟู้ดทั่วไปแบบสิ้นเชิงนะทุกคนนะเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนน่ามาเคลียร์กันนะครับเนาะสำหรับท่านไหนที่อยากได้สูตรน้ำจิ้มผมแนะนำให้มันมีหลายๆช่อง YouTube นะครับทุกคนครับที่เขาสอนสูตรน้ำจิ้มปลาหมึกไว้ทำไมไม่ไปเรียนทำไมไม่ดูและศึกษาแล้วเอาไปลงมือทำนะครับเนาะบางคนมาคอมเมนต์ลบๆในช่องของผมนะครับว่าโอ้โหสอนทุกอย่างเลยพี่ยกเว้นน้ำจิ้มเชอะโอ้ดูคำพูดครับคนพวกนี้เนี่ยโอ้โห ถ้าเป็นผมคนมีความรู้ความมีคนมีปัญญาเขาจะไม่พิมพ์คอมเมนต์แบบนี้หรอกเขาจะไปดูช่องอื่นเขาจะไป search อยู่ใน YouTube ว่าเออสูตรน้ำจิ้มมันเป็นยังไงนะครับคุณ ลองไปทำตามเขาแล้วคุณก็มาชิมกับปลาหมึกถ้ามันอร่อยคุณก็ออกไปขายแค่นั้นเองนะครับเนาะแต่สำหรับสูตรน้ำจิ้มของผมจะเป็นสูตรมาตรฐาน เป็นสูตรทำแบบมืออาชีพที่ใช้ขายมานานมากกว่าเก้าปีนะครับมันจะสอนหมดในกลุ่มไม่มีกั๊กเลยนะครับทำอร่อยตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับนะทุกคนเนาะเนาะก็พยายามนะผมไม่เคยสอนใครว่าให้มาเรียนสูตรน้ำจิ้มกับผมก่อนนะ ผมแนะนำให้ออกไปลงมือทำแล้วออกไปลงมือขายเลยนะครับออกไปลงมือขายเลยนะครับเนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้นะคนเนาะก็มาดูภาพบรรยากาศไปนะทุกคนนะเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องนี้เดี๋ยวมันจะซีเรียสเนี่ยครับก็รอย่างไว้อีกทุกคนนะชุดล่างนี่ก็ไข่สามไม้ก็หกสิบก็หนึ่งร้อยชุดบนนี่ก็อีกสี่สิบผมถึงบอกว่าปลาหมึกย่างทำไมยอดขายมันได้เยอะ ดูแต่ละคนซื้อเดี๋ยวครับทุกคนนะเนี่ยครับ ดูแต่ละคนซื้อนะครับที่สิบไม้นะทุกคนนะที่สิบไม้แปดไม้สิบไม้แปดไม้นะถ้าน้ำจิ้มเราเด็ดอร่อยทุกคนนะเรามีลูกค้าประจำอ่ะเขาไม่ได้หยิบทีไม้สองไม้นะผมจะบอกให้นะครับจากอาชีพนี้นะครับเนาะ อาชีพที่รวยเงียบนะครับที่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับทุกคนฮะถ้าไม่เชื่อว่าเป็นอาชีพที่มันรวยเงียบคืออาชีพอะไรอาชีพการขายของตลาดนัดนะทุกคนนะอาชีพที่รวยเงียบนะทุกคนนะทำไมอ่ะทำไมทำไมขายของตลาดนัดที่ประจำถนนคนเดินมันถึงได้ ถึงเป็นอาชีพที่เขาบอกว่าอาชีพที่รวยเงียบนะทุกคนนะเพื่อนๆลองพิมพ์ใน YouTube นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมานะครับว่าอาชีพที่รวยเงียบ มียังไงนะครับมันมีคนสอนอยู่นะครับทุกคนนะครับลองเข้าไปดูได้ช่องนั้นเขาดังมากนะครับเนาะเป็นช่องที่วิเคราะห์นะครับว่าอาชีพไหนที่เหมาะสมสำหรับในการทำอาชีพในช่วงนี้นะครับทุกคนนะหนึ่งในนั้นอ่ะมันมันมีสองอาชีพนะครับที่ผมจำได้นะครับหนึ่งอาชีพในนั้นคืออาชีพการขายของครับและเป็นการขายของตลาดนัดทุกคนนะ เป็นอาชีพที่รวยเงียบนะครับทุกคนฮะนะครับผมก็ได้สอนไว้ทุกอย่างนะครับในการทำปลาหมึกทุกคนดูเนี่ยครับย่างทีหนึ่งนะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศวันอาทิตย์นะครับทุกคนนะครับที่ผมถ่ายทำให้ดูเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะมานับเงินกันนะทุกคนนะที่ท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะมานับเงินกันนะครับเนี่ยครับทุกคนนะเขายืนรอเขาติดใจอะไรเหรอครับเนี่ยปลาหมึกย่างเหมือนกันหมดนะครับในการที่เราขายของตลาดนัดถนนคนเดินอ่ะเราจะเสียเปรียบตรงไหนทุกคนรู้ไหมคือคู่แข่งนะครับเนาะแต่ผมไม่เคยอ่านนะครับคู่แข่งของน้ำจิ้มของเราเด็ดน้ำจิ้มอร่อยนะผม จบแล้วนะครับทุกคนนะเนี่ยครับ ผมไม่เคยกลัวเลยครับคู่แข่งครับโอ้โหแล้วปีนี้ก็มีคู่แข่งเยอะเหมือนกันนะครับเนาะแต่ผมไม่เคยกลัวนะครับเนาะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าของเรามีดีอะไรนะทุกคนนะนะครับเนาะถ้าเรามีดีแล้วสีหน้าแววตาของเรามันจะออกมาเองนะครับในการขายของนะครับเนาะลูกค้าเขาสัมผัสได้นะครับถึงเห็นถึงสีน้ำจิ้มเห็นถึงรสชาติเห็นถึงความสะอาดเขาก็สัมผัสได้มาเดี๋ยวมานับเงินกันท้ายคลิปมาเดี๋ยวผมจะโม้เยอะเกินไปนะครับเนาะ ก็ขอโทษขอโพยสำหรับท่านไหนนะครับที่ผมไม่ได้สอนน้ำจิ้มฟรีลงใน YouTube นะครับเนาะก็ต้อง ก็ต้องเสียเงินเรียนกันหน่อยเนาะของนี่มันสำคัญนะครับเนี่ยครับน้ำจิ้มหมดโถเนี่ยทุกคนนะเนี่ยเดี๋ยวมานับเงินกันท้ายคลิปว่ามันได้เท่าไหร่นะทุกคนเนาะนี่ครับนี่โอ้โห แบงค์ยี่สิบจะน้อยหน่อยนะครับอาทิตย์นี้นะครับลุ้นฝนด้วยนะครับอาทิตย์นี้ฝนจะตกด้วยนะทุกคนนะเนี่ยครับก็เร่งแข่งกับฝนเหมือนกันนะครับเนาะโชคดีที่ฝนไม่ตกนะครับเนี่ยครับนี่ก็เป็นใบพันสามใบละอ่ะ สี่ใบนับสดๆให้ดูเลยนะ นะครับมือใหม่ที่จะได้มีกำลังใจนะมือใหม่ที่ดูนะอ่าสี่พันละ นี่นับเอาหนึ่งสองสามสี่อ่าใบห้าร้อยสองใบ นะครับห้าไอชุดนี้ห้าแล้วเนาะนะครับเนาะ เนี่ยครับมันก็มีใบร้อยอีกประมาณหนึ่ง สอง นะครับใบร้อยสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองครับแล้วยอดเงินโอนอีกนะครับยอดเงินโอนมันพันกว่าบาทนะทุกคนนะไอ้นี่ยอดขายก็ได้ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะเงินสดเนี่ยครับทุกคนนะเงินสดนี่ได้ประมาณ หกพัน กว่าบาทเนาะนะครับประมาณ หกพัน กว่าบาทแล้วยอดโอนอีกมันมันขายได้ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะ เจ็ดพัน เจ็ดพันสอง เจ็ดพันสาม อะไรประมาณนี้นะครับนะครับทุกคนนะรวมใบย่อยนี่อีกนะครับแต่ตังเหรียญไม่มีเลยนะครับเอาทอนหมดเลยครับตังเหรียญวันนี้นะครับเงินเหรียญสิบนะครับโอ้โหแต่ละคนเอาเงินใบพันมาทางนั้นเลยวันนี้โอ้โหเงินทอนเท่าไหร่มีไม่พอครับอ๋อห้า หกโอ้โหหกพันกว่าบาทแล้วทุกคนเจ็ดพันแล้วเนี่ยแค่นี้ไอ้นี้เจ็ดพันแล้วนะผมนับผิดนะครับ ใบพันห้าใบหรือเปล่าหรือว่าสี่ใบนะครับเมื่อกี้นะครับลองนับกันดูเอาเองนะทุกคนเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะน้ำจิ้มหมดถังเลยนะทุกคนแต่ปลาหมึกก็เหลืออยู่นะครับโอเคนะครับเป็นกำลังใจให้มือใหม่ทุกท่านนะครับเนาะสำหรับท่านไหนที่สนใจเรียนสูตรน้ำจิ้มเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเฟซลงไว้ให้ท้ายคลิปนะครับเนาะก็ลองทักเข้ามากันดูนะทุกคนนะโอเคนะครับทุกท่าน